เราขึ้นเชียงใหม่ไปดูเรื่องของหลินฮุ่ยหลินฮุ่ยกันก่อนกันละกันนะคะ
ครับ หลินฮุ่ย ครับหลินฮุ่ยก็
ค่ะ
จากไปดาวหมีแล้วนะครับทีนี้ก็ก็มีการ
ค่ะ
เปิดให้ ไว้อาลัยนะครับโดยเพจ เฟซบุ๊ก สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้โพสต์ไว้อาลัยต่อการจากไปของหมีแพนด้าหลินฮุ่ยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ โดยผู้บริหารองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยก็ร่วมไว้อาลัยกับหมีแพนด้าหลินฮุ่ยเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับนายเดช นายเดชบุญมาประเสริฐประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนายอรรถพรศรีเหรันผู้อำนวยการสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมด้วยผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้ร่วมกันวางช่อดอกไม้พร้อมยืนไว้อาลัยเพื่อแสดงความไว้อาลัยแก่หมีแพนด้าหลินฮุ่ยหน้ารูปปั้นของหมีแพนด้าด้านหน้าทางเข้าสวน ส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าภายในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับบรรยากาศที่บริเวณรูปปั้นหมีแพนด้าซึ่งก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกนะครับแล้วก็มีแฟนคลับของหลินฮุ่ยนำดอกไม้มาวางไว้อาลัยด้านหน้ารูปภาพขนาดใหญ่ของหมีแพนด้าหลินฮุ่ยด้วยนะครับแล้วก็สวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาร่วมวางดอกไม้เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่หมีแพนด้าหลินฮุ่ยณบริเวณรูปปั้นหมีแพนด้าด้านหน้าทางเข้าส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ ทีนี้คนในโลกโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกูรูกูรู้อะไรกันไปหมดนะคะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญตอนนี้มามาเชี่ยวชาญเรื่องหมีแพนด้าอีก
ใช่แล้วก็พอเห็นภาพที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาถ่ายภาพอะที่หลินฮุ่ยนอนแล้วก็มีเลือดกำเดาไหลอะแล้วก็ไปตีความกันบอกว่าเนี่ยอันนั้นคือตายแล้ว
ครับ อ่า
สวนสัตว์ปล่อยให้หลินฮุ่ยตายอยู่ตรงนั้นหรือบ้างก็บอกว่าตายตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ต้องออกแถลงการชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะกรณีมีการแชร์ภาพแพนด้ามีเลือดกำเดาไหลโดยอ้างว่าเป็นการตายของหลินฮุ่ยที่ไม่ได้รับการดูแลนะคะเขาก็เลยชี้แจงบอกว่าภาพนี้เป็นภาพของชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะเข้ามาไลฟ์ในส่วนจัดแสดงแพนด้าขณะที่หลินฮุ่ยหลับส่วนรอยเลือดที่เห็นนั้นเป็นเลือดกำเดาที่ไหลออกไปช่วงที่พี่เลี้ยงกำลังเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนำเข้าคอกกักทำการรักษาค่ะภาพนี้เป็นภาพแพนด้าหลินฮุ่ยหลับในส่วนจัดแสดงยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็อยู่ภายใต้การสังเกตการของสัตวแพทย์และทีมพี่เลี้ยงอย่างใกล้ชิดค่ะและเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเดียวก็คือ
อ่า ฮะ
สิบแปด เมษายนไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายวันก่อนหน้านี้เลยนะคะขณะนี้มีภาพและข้อความต่างๆที่บิดเบือนจากความจริงไปแชร์ในสื่อออนไลน์ทำให้สวนสัตว์เชียงใหม่และองค์การสวนสัตว์เชียงใหม่ได้รับความเสียหายนะคะโดยสวนสัตว์เชียงใหม่ขอยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามมาตรฐานในการเลี้ยงดูแลตลอดจนให้การรักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถทั้งไทยแล้วก็ฝ่ายจีนค่ะการสูญเสียหลินฮุ่ยเป็นการจากไปอย่างยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวสวนสัตว์เชียงใหม่ทุกคนที่ให้ความรักความผูกพันมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
คือเรื่องนี้นะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคุณนันทยาคุณผู้ชมที่สะท้อนเห็นว่ามันมีคน จำนวนหนึ่งในบ้านเรานะ คือพร้อมที่จะ ปล่อยข่าวลือพร้อมที่จะ มโนไปเองแล้วก็ส่งข่าวไปแล้วก็มีคนจำนวนหนึ่งพร้อมที่จะเชื่อโดยที่ไม่ต้องตรวจสอบอะไรเลยแล้วก็เป็นภาระให้กับหน่วยงานต่างๆที่ต้องออกมาชี้แจงว่ามันไม่จริงนะมันอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือไล่มาตั้งแต่เรื่องใหญ่ยันเรื่องหมีเรื่องวัคซีนยันเรื่องหมีแพนด้าเนี่ย นะแล้วคิดดูดิไอ้คนคนแบบนี้เนี่ยเวลาเลือกตั้งเนี่ยนะก็จะตกเป็นข่าว
<laughs> อืม
ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมข่าวลือข่าวอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดในโซเชียลเนี่ยนะครับบ้านเมืองมันจะเดินไปยังไงนี่ก็หลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมอืม ค่ะ